สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ วันนี้แม่ควาญน้องขวัญก็ได้มาถ่ายรูปนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ของ เลิศรักนะคะ เออก็สวัสดีด้วยนะคะ ต้นนี้ไปอยู่ซื่อๆเด้ ดูน้องดาวสิคะ นอนนอนกลับ เพราะว่าอย่างดีเลยนะคะ <laughs> น้องอุ้มบุญนะคะ ใส่ชุดสวยจังเลยนะคะ น้องอุ้มบุญค่ะ
ใช่ค่ะอยู่ที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวแม่ชี ให้หนึ่งชั่วโมงแม่ชีจะออก ก็ให้แม่ชี ตามสบายเลยนะคะ เลือกดูเลยค่ะแม่ เอฟ ซี
นี่บริเวณขึ้นบ้านใหม่ของเลิศรักนะคะ มาถ่ายข้างหน้าเนี่ย
เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดี
นี่นะคะ ขึ้นบ้านใหม่ของเลิศรักนะคะ ดูดูดูน้องน้องดาวนะคะน้องดาวนั่งน่ารักนะคะ เสียงมาก็เสียงมา วันนี้เลิศรักใส่ชุดสวยมากเลยนะคะ ดูแต่ละเชือกเลยนะคะ มีแต่ช้าง น้องอุ้มบุญ <laughs> พี่น้องก่อยนั่นแหละ ของแท้ <laughs> ของแท้ ไปเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ยขึ้นบ้านใหม่ แล้วดีใจเจ้าของบ้านแล้วดีใจ <laughs> บักดาวก็คารวะแล้วคารวะอีกเด้อนั่น <laughs> ดูน้องดาวสิคะ โอ้คารวะก็นอนเลยนะ <laughs> โอ้ยดูน้องดาวสิคะ <laughs> ดาวลูกดาว <laughs> อีกแล้วนะคะน้องดาว <laughs> ดีใจจนนอนก่อนเจ้าของเลย <laughs> ดาวได้ขึ้นบ้านใหม่น้ำมูกดีใจด้วยเนาะตื่นเต้นหลายดาวนอนก่อนเลยมาเด้อควรเอ้ย <laughs> โอ้ยดูดูน้องอุ้มบุญสิคะโอ้คารวะคือกันแล้วนั่น <laughs> นี่น้องอุ้มบุญนะคะโอ้น่ารักจังเลยโอ้โห โบน้องอุ้มบุญสิคะ เออดูเจ้าของบ้านสิคะเลิศรักนะคะ โอ้คารวะแล้วนะคะสวยจังเลยนะคะโอ้ บ่บักดาวก็นอนดูแต่ดาว <laughs> ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วนอนเลยนอนก่อนก่อนก่อนเจ้าของเลยตีบักดาว ดาวดาวนอนเรา ดาวครับ <laughs> นั่น ควรเอ้ยเด้อควรเอ้ยเลิศรักเอ้ยขึ้นบ้านใหม่ โอ้ยมิงเอ้ยเอาทุกทาเลยเนาะโอ้ยไอไออันดาว เอาทุกทาเลย <laughs> เออลุ้มน้อยๆเขาได้ได้นั่น ดาวครับ โอ้ยก็น่าฮักแท้ <laughs> นี่มาถ่ายทางนี้น่าฮักแท้ลงหลุม <laughs> น้องดาวนะคะ นั่งดูสิคะ นั่งหลุมเล็กนิดเดียวนะคะ <laughs> มันก็อยู่น้ำมาได้ติมันบ่ตบติบ่ บ่ พอแต่มันมานี่บ่กระดึกกระดิกเนาะ <laughs> นี่ดูน้องน้อง น้องดาวเล่นสิคะเออดาวดาวเอาก้อนแล้วเอาก้อนแล้ว <laughs> ให้เล่นก้อนเล่นก้อนเราว่าเล่นก้อนนั่นนะ โอ้เอาเกียดินถมดินก็ถมอันนั้นเขาตัวนั้น อย่าลืมนะคะแม่แม่ค่ะช่วยกดไลค์กดตามมาช่องพังน้องขวัญให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาดูมาดูนะคะ มาดูกันนะคะ ขึ้นบ้านหลังใหม่นะคะของ เลิศลักนะคะ เออ ดูดูดูเจ้าของบ้านนะคะ สวัสดีและสวัสดีอีกนะคะโอ้เสียง <laughs> ดูน้องอุ้มบุญสิอุ้มบุญสิคะไม่สนใจเลยนะคะ กินเอาอย่างเดียวนะคะ ไฮเลิฟ อืมไปเลิฟนะครับโอ้ทาแก้มแดงด้วยนะคะ ดูน้องอุ้มบุญสิคะ กินกล้วยแล้วก็ยังเอาหญ้าอีกนะคะ <laughs> กินเหมือนกับหุ่นเจ้าของจริงๆเลยนะคะ ดูน้องอุ้มบุญสิคะ
ดูนะคะบริการนะคะนี่ผู้จัดการ
มาดูบัวบานกันสิคะนั่นบัวบาน ไม่สนใจนะคะ กินเลยนะคะ
นี่ผู้จัดการบ้านเขา
ฝั่งโน้นนะคะ อืมซุ้มหลังคาเขียวนะคะ อยู่จุดโน้นนะคะ อ่า บัวบานสุดหล่อนะคะ
จัดการบ้านพี่เลิศรักอันนี้ผู้จัดการบ้านพี่ปี <laughs> มีทุกบ้าน
<laughs> มีทุกบ้าน
อันนี้ผู้จัดการบ้านน้องดาวนะคะ นี่ผู้จัดการ
ไปไปลักไปลักของอุ้มบุญกินแล้วนะคะ เริ่มไปลักของอุ้มบุญกินแล้วนะคะ <laughs> ถ่ายรูปเจ้าของบ้านก่อน นี่อ่ะ นี่นะคะ เลิศรักนะคะนี่บ้านขึ้นบ้านใหม่ของเลิศรักนะคะ ใส่ชุดเออ ดูด้วยนะคะแม่แม่ค่ะควานก็ไม่รู้จะพูดพูดไม่เก่งนะคะ <laughs> ได้แต่มาถ่ายนะคะ <laughs> น้องอุ้ม น้องอุ้ม เออ ตั้งกินยากินกล้วยเลยตินั่น
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็จะไลฟ์ต่อที่ช่อง
ยังไงก็ฝากช่องทางน้องขวัญ Family นะคะ แม่แม่ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ